โรงเรียนคลองบางปิ้งจัดกิจกรรมงานบางปิ้งนิทรรศน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อสร้างเครือข่ายในด้านวิชาการกับหน่วยงานต้นสังกัดและเครือข่ายโรงเรียนในกลุ่มศรีพุทธค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสุพิญญาวงศ์นาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง เป็นประธานกล่าวเปิดงานบางปิ้งนิทรรศน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายดุสิต ศรีหิรัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองบางปิ้ง กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ณ โรงเรียนคลองบางปิ้ง ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดยมีคณะผู้บริหารกลุ่มศรีพุทธ ประกอบไปด้วย โรงเรียนวัดแพรกษา โรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ โรงเรียนอินทรัมพรอนุสรณ์ โรงเรียนคลองกระทุ่มราชอุทิศ โรงเรียนคลองใหม่ โรงเรียนมหาภาพกระจาดทองอุปถัมภ์ โรงเรียนวัดด่านสำโรง โรงเรียนคลองบางปิ้ง และโรงเรียนคลองสำโรง พร้อมด้วยคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนคลองบางปิ้ง ตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยหก คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะภายในงานประธานในพิธีรับมอบของที่ระลึกจากพระอาจารย์เจษฎายานิสโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางปิ้ง ก่อนชมการแสดงของนักเรียนและเยี่ยมชมบูธของกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีทั้งหมด เจ็ด กลุ่มนะคะ ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้งานอาชีพกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมงานบางปิ้งนิทรรศน์ในครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายในด้านวิชาการกับหน่วยงานต้นสังกัดและเครือข่ายโรงเรียนในกลุ่มศรีพุทธเพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงออกทั้งผลงานทางวิชาการ และการแสดงออกทางด้านความสามารถ เพื่อให้ผู้ปกครองและชุมชนได้รับทราบผลการดำเนินงานทางด้านการศึกษาของทางโรงเรียน โดยการดำเนินงานจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคณะครู บุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนทุกคนค่ะ
สำหรับงานวันนี้บางปิ้งนิทรรศการเป็นงานที่โชว์ศักยภาพของลูกๆของพวกเราที่คุณครูและก็ท่านผู้บริหารโรงเรียนคลองบางปิ้งได้จัดกระบวนการเรียนการสอนให้กับเด็กเพื่อพัฒนาศักยภาพให้เด็กมีสมรรถนะและก็มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสำหรับวันนี้เป็นกิจกรรมที่น่าชื่นชมนะคะซึ่งมีทั้งผู้ปกครองที่มาร่วมงานและก็แสดงความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมครั้งนี้และก็สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นนอกจากกลุ่มศรีพุทธและก็โรงเรียนในสังกัดทุกคนนะคะก็ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าในการพัฒนาศักยภาพของเด็กวันนี้ก็จะทำให้เด็กของพวกเรานั้นสามารถมีพัฒนาการเติบโตเป็นคนดีในสังคมและอยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ